หลวงปู่ข้าวแห้ง หรือหลวงปู่บายกรีม เทวดาหรรษา พระเกจิดังแห่งเมืองช้างสุรินทร์ ลูกศิษย์ของหลวงปู่สวง เทวดาเดินดิน หรือหลวงปู่บายตึกเจี๊ยะ วัดไพรพัฒนา อำเภอภูสิงห์ จังหวัดศรีสะเกษ สำหรับหลวงปู่ข้าวแห้ง หรือหลวงปู่บายกรีม เทวดาหรรษา อายุ หนึ่งร้อยสี่ ปี ซึ่งเป็นอายุที่ไม่ชัดเจน บางรายก็เชื่อว่าอายุ หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ ปี รวมถึงประวัติความเป็นมาว่าท่านบวชมากี่พรรษาก็ไม่มีใครทราบชัดเจน เพราะหลายคนเกิดมาก็เห็นท่านเป็นพระแล้ว และมีอายุมากกว่าคนในปัจจุบัน ส่วนใหญ่เป็นเกจิอาจารย์ผู้เป็นสหธรรมิกที่สนิทสนมกันมากกับหลวงปู่สวง และได้ฝากตัวเป็นศิษย์ของหลวงปู่สวง ที่มีอุปนิสัยคล้ายกับหลวงปู่สวงมาก ชอบธุดงค์เป็นกิจวัตร นอกจากนี้ ท่านยังเป็นพระที่ไม่ยึดติดกับวัตถุสิ่งของ ไม่มีสมบัติหรือของมีค่าที่เป็นของส่วนตัว สมถะและสันโดษ เมื่อได้รับของถวายจากญาติโยมแล้ว ท่านก็จะเอาไปแจกให้ชาวบ้าน ผู้ที่ขาดแคลน ส่วนวัตถุมงคลของหลวงปู่ข้าวแห้ง จากประสบการณ์ก็ไม่แพ้วัตถุมงคลของหลวงปู่สวง ในเรื่องเมตตาโชคลาภ